นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ หมูย่างแล้วก็ส้มตำ อันนี้ใครยังไม่หั่นเนี่ย ให้จ่าชิมให้ดูก่อนนะ
ใช่ครับ
นี่ครับชิ้นนี้ใหญ่บ่สั้นชิ้นนี่ โอ้ก็ได้วะ โอ้ เอาชิ้นหน่อยก็ได้วะ โอ้เสียเปรียบแล้วมันนี่นี่ ฮะสีเลยนะสีเจียวครับ เอาเฮ้ย
จัด
เอาเลยเอา
รออะไรอ่ะ
เอาเลย
เอากลับมา
ขยับ
จ่าว่าลูกเอากันนะ
ลุกลุกออกกันได้เด้อ
เอานี่ออกดีกว่าวะ เอาโต๊ะออกดีกว่า เอาจ่าโยก เดี๋ยวมาจะได้นั่ง นี่นะส้มตำนะ นี่ครับมือนี้ยู่กันหลายผิดปกติครับเพราะว่า น้องใหม่เพิ่งมาเพิ่มนะกี่นายนะแปดนายครับนะ นี่ครับกับข้าว น้องใหม่ครับกับข้าว ไม่ใช่กับข้าวโรงเลี้ยงมื้อแรกครับ
อร่อยไหมน้องส้มตำอ่ะ
ยังไง ได้ไหม
อันนี้ให้กี่ดาว
กี่ดาว
อันนี้กี่ดาว วิเป็นเรื่อง
ดาว
อันนี้ปากหวานเว้ย
โอเคมา มาครับเนี่ย
อร่อยพี่
มือกลองเอาสามนาทีพอเด้อ มือกลองไม่ได้กินเด้อ สามนาทีเคยของพ่อ นะครับเนี่ย อืม ยังน้ำจิ้มเด็ดไหม
เด็ดครับจ่า
วันแรกครับผมวันนี้ผมไม่คิดว่า น้องใหม่จะมาครับมาเจอตอนที่ผมเข้ามาของร้อยพอดี คนท็อปเป็นไง
ครับครับ
ฝากอะไรถึง เฮ้ยคุณบีมอยู่นี่หว่า
พี่ใหญ่ครับครับซอย
อืม
ครับซอยครับ
วันนี้พลบีมแจ้งมือได้ครับในการย่างหมู
ไข่ย่างครับ
อืมใครย่างวันนี้ พลบีมหรือพลบิว
ผลบิวครับ
อ่าพลบิวครับ
กับนายพลครับ
กับนายพลอืม
ย่างไปย่างมาหายไปครึ่งครับ
อืม หมูหายไปหลายโล เอาฝั่งนี้นะเข้าฝั่งนี้นะ นี่ครับไม่ต้องย่างไปยิ้มนะครับ น้อง
ฝั่งนี้อร่อยไหมครับ
โอ้พี่หลีป่ะ
ๆน้องๆมีข้าวโรงเลี้ยงอยู่นะครับ อันนี้เป็นการ เราทำกินเองเนาะเดี๋ยวไม่อิ่มก็ไปกินข้าวโรงเลี้ยงกันต่อ
เอาเดิร์ฟครับอันนี้เอาเดิร์ฟ
เอาเดี๋ยว
ไหนส้มตำเลยครับ
ไหนลองดูกันไหมจับเอา
อืมเอามา
ยกยกเลยจับจับ
อืม นี่ถูไก่
หยิบเลย
แต่ครับ
อืม
ไอ้เขาหยิบมาเนี่ย
มาขยับมา เออยกออกเลยนี่แหละ
เ
ยืนเอาเลยมึงเจ็บ
บุ๋มเงี้ยบุ๋มเงี้ย
เดี๋ยวบักใส่ตาแล้วพอ
อืม
ใช่ปะ
อืม
ยับรถถอยยับรถถอย
ฝีมือครับฝีมือ
เข้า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 
เอานี่ครับกินยังไงนี่มันเถอะวะ
ยังยัง
กินได้ปะเลย อ๋อนี่
โอ้ส้มตำส้มตำยิ่งจิบเลย
เอาเออ
เอาเป็นกันพอเป็นกันหน่อย
โอ้ยส้มตำ
ส้มตำอร่อยไหม
ใช้ได้ไหม
ยับรถถอยยับรถ
ส้มตำจานไหนอร่อย
ทั้งสองเลยครับ
เฮ้ยอยู่เป็นใช่ไหม นี่ครับบรรยากาศแซ่บๆครับอบอุ่นเนาะ
ยอดแล้วครับมันนะครับ
มันหลัง มันหลังผมขอแก้มือนะครับเอาหลายก็นี่ครับมื้อนี้ คาดการณ์ผิดบ่เห็นบ่รู้ว่าน้องไม่มาครับ อยู่ในยิมนะ
ขอยังไงกันนะ
ครับ
อิ่มมากไม่อิ่มจะมาซื้อข้าวเหนียว
เดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียว
ลงไปซื้อพี่ท็อปไว้
เว้ยหยอกหยอกเลยเว้ย
แซ่บคักแซ่บนัว
เนาะ
แบบนี้
เป็นไง ขอซูมซูมปากแต่ละคนหน่อย
มันตุ้ยครับ
ปากมันแป๊บๆน้ำใครก็น่าจะขอนะ
หมูไม่ได้จะปากมันครับ เอาข้าวเหนียวหมด
มาขอเหนียวหมดอ่าโอเคครับ เดี๋ยวมื้อกล้องจะไม่ได้กินขออนุญาตเอาบ๊ายบายหน่อยกดไลค์หน่อยขอกดไลค์หน่อย